ยาบ้า 66,000 เม็ด เงินสดจำนวนหนึ่ง บัตร ATM และรถกระบะ 2 คัน เป็นของกลางที่ตำรวจภูธรจังหวัดลำปางตรวจยึดได้ พร้อมจับกุมนายวสันต์ เดชอุดมวงศ์ อายุ 35 ปี สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับพวกรวม 3 คน ขณะลักลอบขนยาบ้า นายวสันต์สารภาพว่าขับรถยนต์กระบะนิสสันสีดำ หมายเลขทะเบียน ผ.พึ่ง ยยักษ์ 5104 เชียงใหม่ มาตามถนนสายงาวลำปาง เพื่อไปส่งให้กับเครือข่ายที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ระหว่างทางถูกเจ้าหน้าที่ด่านตรวจยาเสพติด นาแก อำเภองาว จังหวัดลำปาง สกัดจับได้พร้อมยาบ้า จึงซ้อนแผนเข้าจับกุมผู้ต้องหาได้อีก 2 คน และรถกระบะอีก 1 คัน โดยผู้ต้องหาทั้งหมดสารภาพว่าเป็นเพียงผู้รับจ้างขนยาบ้าเท่านั้น โดยไม่ทราบว่าหัวหน้าขบวนการค้ายารายนี้เป็นใคร ซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการขยายผลจับกุมและยึดทรัพย์ของผู้ต้องหาที่อาจได้มาจากการค้ายาเสพติดอีกครั้ง